Welcome to Sydney ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอโทษทีเมื่อกี้ไลฟ์ไปรอบนึงแล้วแล้วมันสั่นนะคะ น้องๆ ตอนนี้พี่อยู่ที่พี่อะไรอยู่ที่ซิดนีย์ค่ะ อยู่ที่สนามบินซิดนีย์ airport นะคะกำลังจะพาน้องๆไปชมว่า ถ้ามาถึงที่ซิดนีย์แล้ว ต้องเดินทางเข้าไปในเมืองจะต้องทำยังไงได้ ถ้าเรามาเองคนเดียวแล้วไม่มีใครมารับนะคะ จะได้รู้สึกอุ่นใจว่าเฮ้ยอยู่ซิดนีย์มันไม่น่ากลัวเลย แล้วมันก็เดินทางได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะว่าไปยังไง นี่นะคะซิดนีย์เนี่ยจะมีทางออกแค่2ทางก็คือจุด A กับ B เท่านั้นนะคะ ตรงกลางก็จะเป็น meeting point แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีคนมารับนะคะ สามารถบอกได้เลยว่า <coughs> จะเจอกันตรงไหนที่ meeting point ตรงกลางของสนามบินนะคะ ก็จะเรียกว่า the meeting point นะคะ ก็คือถ้าออกมาจากจุด B ก็คือหันมาทางขวาแล้วเดินมา แต่ถ้าออกมาจาก A ก็หันมาทางซ้ายแล้วเดินมา เพราะมันอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มานั่งรอให้คนมารับได้ ถ้าจะนัดเพื่อนมารับกันนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราเป็นจุดไหนที่เราถนัด แต่ว่าสนามบินที่ซิดนีย์เนี่ยสะดวกมากๆ ก็คือว่าสามารถนั่งรถไฟหรือว่ารถบัสเข้าเมืองได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม Welcome to Sydney นะคะ อันนี้ก็คือเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่มาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเดินทางเข้าเมืองยังไงนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ที่เมลเบิร์น บริสเบน โกลด์โคสต์เดินทางมาที่ออสเตรเลียนะคะ เดินทางมาที่ซิดนีย์นะคะ ก็สามารถนั่งรถไฟนะคะ เข้าเมืองได้ไม่ต้องเสียค่าแท็กซี่ ถ้าแบบของเราไม่เยอะนะคะ จะเห็นว่าฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่เขามีกระเป๋ากันแค่ใบเดียว เขาก็นั่งรถไฟเข้าเมือง เพราะว่ามันสะดวกมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ จุดที่คนเดินออกมาเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็คือ Alive A นะคะ พอเดินออกมาปุ๊บ ให้ดูป้ายนะคะ เป็นรถบัสหรือว่า train หรือว่าแท็กซี่แล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าสะดวกพี่ยาดาแนะนำก็คือรถไฟนะคะ ออกมาปุ๊บ แล้วก็เดิน เห็นไหม ออกมาปุ๊บ จากจุด A นะคะ แล้วก็ซ้ายมือตรงไปนะคะ สังเกตจะเห็นมีแมคโดนัลล์อยู่ปลายทางทางนู้นนะคะ ตอนนี้9โมงเช้าก็มี flight มาลงบ้างประปรายนะคะ ไม่เยอะมากเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังมีอยู่นะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกน้องๆนะคะว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวเรื่องการพกเงินสดตอนนี้ที่ออสเตรเลียนะคะ เขาใช้บัตรกันหมดแล้ว ทุกๆอย่างก็รับบัตรเป็นหลักๆ เพราะฉะนั้นก็คือสามารถพกบัตรเครดิตมาหรือว่าจะแลกเงินติดตัวมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ พอมาถึงก็จะมีซิมการ์ดโทรศัพท์เป็นเติมเงินนะคะสำหรับนักเรียนเราสามารถเติมเงินที่เป็นแบบเหมือน prepaid บ้านเราอะค่ะ 10 ดอล20 ดอลแล้วแต่เรานะคะ ใช้แค่พาสปอร์ตมาถึงปุ๊บไม่ต้องกังวลใจนะ ส่วนใหญ่คนที่เป็น customer service เนี่ยจะเป็นนักศึกษาทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถถามเขาได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งดูเรื่องของโปรโมชั่นค่าโทรศัพท์ให้แล้วกัน แต่ตอนนี้คิดง่ายๆว่าเรามาถึงเนี่ยเอาพาสปอร์ตมาแล้วก็สามารถมาซื้อซิมตรงนี้ได้เลยค่ะ ว่าเท่าไหร่ยังไงนะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าหิวก็จะมี ผลไม้น้ำผลไม้กาแฟนะคะ แต่อันนี้ง่ายมากเลยเดี๋ยวพาไปอัปเดต ถ้าใครมาถึงแล้วหิวมากไม่รู้จะทำยังไงก็แมคโดนัลล์นะคะ แล้วถ้ากลัวว่าเฮ้ย พูดภาษาไม่ได้ เริ่มยังไงดีนะคะ มีจุดขายแบบว่ากดเอา เห็นไหม แล้วก็จ่ายด้วยบัตรเครดิตนะคะ นี่ มาถึงตอนเช้าไม่รู้ล่ะ หิว ก็แมคโดนัลล์นี่แหละค่ะ ง่ายที่สุด คือตอนนี้เขารับแค่ take away แปลว่าไม่สามารถนั่งทานที่นี่ได้เพราะว่ามันยังเป็นโควิดเนาะ ก็คือสั่งออเดอร์เนี่ยค่ะ Morning เป็นแพนเค้กก็มีนะ หรือว่าเป็นง่ายๆก็ bacon and egg muffin นะคะ เป็นชุดก็9ดอล60พอกดปุ๊บ ให้เลือกกาแฟด้วย แต่พี่อาไม่ได้อยากทานนะ <laughs> เสร็จแล้วมันจะถามว่าเท่าไหร่ แล้วก็ จ่ายตังค์ แล้วก็เดินไปรับ ที่ตรงนี้ เขาก็จะได้ให้หมายเลขเรามา แล้วเราก็จ่ายตังค์ปุ๊บเราก็จะได้หมายเลข แล้วก็มารอตรงนี้ค่ะ แค่นั้นเอง เห็นปะง่ายๆนะคะ ก็สามารถนั่งรอตรงนี้ได้สำหรับน้องๆบางคนที่มีเพื่อนอยู่ที่นี่ก็อาจจะนัดเจอกันที่นี่ แล้วก็มานั่งรอทานอะไรมีชากาแฟนะคะ ทุกอย่างรับเป็นบัตรหมดแล้ว เพราะฉะนั้นน้องๆไม่ต้องกังวลใจนะคะว่ามาถึงแล้วเฮ้ยพี่หนูแบบต้องแลกเงินมาขนาดไหน เงินไทยไม่ต้องเอามา เอามาแต่เงินออสนะคะ คือถ้าจะแลกคือแลกเงินออสมาบ้างติดตัว 200-300 ได้ แต่ว่าที่ออสเตรเลียสะดวกมากในเรื่องของการเงินเดี๋ยวเล่าให้ฟังคลิปหน้า คลิปนี้เล่าเรื่องของ การอยู่ที่สนามบินก่อน นี่ มาถึงสนามบินก็คือพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเอาละตามป้ายรถไฟไปต่อไปค่ะ train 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 ไม่ต้องกังวลเรื่องตั๋ว เดี๋ยวพาไปดูว่าจะไปซื้อยังไง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นปลายทางยังไง เราก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าเราตามป้าย train มาเนี่ยไม่หลงแน่นอน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าถ้ามาถึงในเมืองแล้วเนี่ย มันไปลงที่แพลตฟอร์มหนึ่งก็คือให้เดินไปที่แพลตฟอร์มหนึ่งเท่านั้นเอง เอาละ ตืดตืด Welcome to Sydney Airport นะคะ สำหรับใครที่มารับเพื่อนก็สามารถออกมาทางรถไฟเหมือนกันได้ค่ะ สมมติมีเพื่อนมานะคะ เห็นไหมตามป้ายรถไฟไปนะ Welcome to Sydney มีประโยชน์โปรดแชร์นะคะ อยากให้น้องๆทุกคนสามารถที่จะใช้ชีวิตในออสเตรเลียได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการเดินทางที่ค่อนข้างประหยัดเพราะว่าเรานั่งรถไฟเอานะคะ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ก็คือว่าถ้าไม่มีบัตร คือจริงๆแล้วในออสเตรเลียเนี่ยเขาใช้บัตร Opal Card นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีบัตรสามารถใช้บัตรเครดิตแตะผ่านออกไปได้นะคะ แล้วก็ค่อยไปซื้อบัตรก็ได้ หรือว่าบางคนถ้าจะมาอยู่นานก็แนะนำให้ซื้อบัตรเลยราคาเริ่มต้นที่ 35 ดอลนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีเห็นไหมเขาติดป้ายว่า no need Opal Card แปลว่าสามารถใช้บัตรเครดิตของเราในการที่จะ ใช้ซื้อตั๋วได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อ Opal Card แล้วนะคะ ตอนนี้ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ พี่ดามีกระเป๋ามาใบเดียวแบบนี้ค่ะ ก็เลยไม่เข้าลิฟต์แต่ถ้าใครมีของกระเป๋าหนักๆแนะนำให้ใช้ลิฟต์นะคะ คนไม่เยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นช่วง ยัง flight ที่เดินทางเข้ามาไม่เยอะแล้วนี่ตอนนี้เพิ่ง9โมงเช้า flight ไม่น่าลงมาเยอะนะคะ แล้วถ้าใครออกมาจากลิฟต์ลิฟต์มันก็จะพาลงมาที่แพลตฟอร์มนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าที่แพลตฟอร์มที่เป็น สำหรับรถไฟนะคะ จะเห็นว่า มีป้ายเดี๋ยวพาไปดูป้ายนะคะ ว่ารถไฟจะมา ทุกกี่นาทีนะคะ เราสามารถนัดเจอกับเพื่อนๆได้ว่าเราจะไปที่สถานีไหนแล้วให้เพื่อนมารับได้หรือว่า ไม่รู้จะไปไหนก็เข้าไปในเมืองก่อนตรงไทยทาวน์นะคะ เห็นไหมมีรถไฟ7นาที15 11 22ก็คือเกือบทุก5นาทีก็จะมีรถไฟเข้าเมืองนะคะก็ นี่ก็คือสถานีที่เขาจะไปก็คือ Domestic Mascot Grand Square คือกลางเมืองก็คือ Central หรือว่าTown Hall สอง station ที่เป็นสถาน station กลางนะคะ ก็คือ Central หรือว่า Town Hall นะ เห็นไหมถ้าเราออกมาจากลิฟต์ลิฟต์จะออกมาจากตรงนั้นนะ เดี๋ยวจะตื้อ คือที่พี่บอกนะคะว่าใครไม่มี Opal Card ก็ต้องซื้อนะ อย่างพี่ยาดาลืมเอามา ก็ต้อง ซื้อหรือว่าถ้าไม่ซื้อก็แค่ใช้ บัตรเครดิต ง่ายๆ ประมาณนั้น แต่ถ้าเรามีบัตรเครดิตที่ออสเตรเลียค่ะ ก็ง่ายมากหรือว่าบัตร ATM ก็ได้นะคะ แต่บางคนไม่ชอบเพราะว่ากลัวแบบ เดี๋ยวเกิด เงินเยอะอะไรแบบนี้แล้วกลัวแบบใช้เงินไปอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่เขาตรวจสอบได้ค่ะ ถ้าไม่ เราไม่ได้ใช้จริงๆเขาจะคืนเงินให้เราค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่น้องสะดวกบางคนชอบใช้บัตรเครดิต บางคนซื้อ Opal Card ก็ได้นะคะ ปึ๊บ แพลตฟอร์ม ไม่มีคนเลย <laughs> เงียบสงบดีมาก แค่นี้เอง ก็จะลงมาที่สถานีข้างล่างนะคะ แล้วเราก็รอรถไฟที่จะเข้าเมืองแค่นั้นเองนะคะ ก็คือไปลงที่เซ็นทรัลนะคะ ถ้าเราอยู่กลาง ถ้าเราอยากจะไปตรงไทยทาวน์ตรงที่เอเจนต์อีเดนอยู่ ก็คือจะลงที่เซ็นทรัลเราก็เดินไปก็ได้ค่ะ ง่ายๆ เอาละแค่นี้เอง International Airport ง่ายมากเลยเห็นไหม ปุ๊บ แพลตฟอร์มที่1นะคะ แล้วก็สามารถเดินทางเข้าไปในเมืองได้เลย แล้วแต่ว่าเราจะไปนัดเจอกับเพื่อนที่ไหนที่ Town Hall หรือว่าที่เซ็นทรัลนะคะ แต่พี่ยาดาว่าเดี๋ยวพี่ยาดาจะไปลงสถานีรถไฟที่ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปเที่ยวไหนดี เพราะว่า เช้านี้ว่างยังว่างอยู่ เพราะว่าตอนแรกนัดพี่คนหนึ่งไว้ แต่ว่าเขาเป็นพยาบาลแล้วเขาต้องทำงานหนักมากเลย เพราะว่าพยาบาลที่ออสเตรเลียกำลัง strike กันอยู่ตอนนี้ เพราะว่ามันขาดแคลนจำนวนคนเนาะ แล้วเขาก็เลยต้องทำงานวันนี้ก็เลย ไม่ได้ไปอ่ะ โชว์ให้ดูก่อนสำหรับน้องๆที่ อยากเห็นบรรยากาศสถานีรถไฟ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยืนรอปื๊ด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  รถไฟบอกว่าจะมาอีก3นาที ตอนนี้ 9 โมงเช้า 8 นาที รอดูว่าจะมาไหมเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับน้องๆ อันนี้ง่ายมากอย่างที่เมื่อกี้พี่อาดาทำให้ดูก็คือแค่มีบัตรเครดิตแล้วก็แตะลงไปตรงจุดที่เป็นกลมๆอะค่ะ ประตูเปิดเราก็ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้กับทุกรถเลยนะคะ รถบัส รถไฟ รถเฟอร์รี่นะคะ วันนี้อากาศร้อนดีเหมือนกันอยู่เนาะซิดนีย์ตอนนี้ 22 องศา แต่เราอยู่ข้างล่างในสถานีรถไฟมั้ง ร้อนใช้ได้อยู่เลยค่ะ ก็ภายในสนามบินนะคะ ต้องใส่หน้ากาก เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่พกมาได้ก็พกหน้ากากมานะคะ ก็ของพี่ยาดาชอบก็คือ KN95 เพราะว่ารู้สึกปลอดภัยดี แต่ถ้าใครจะชอบ แต่ที่สนามบินเขามีหน้ากากแจกนะคะ ถ้าลืมหรือว่าอะไรก็ไม่ต้องกังวลใจอ่ะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวถึงเซ็นทรัล เดี๋ยวกำลังดูก่อนว่าจะไปเซ็นทรัลดีหรือว่าจะไปทาวน์ฮอลล์ดี เพราะว่าอยากจะไปถ่ายรูปที่โอเปร่าเฮาส์วันนี้นะคะ พี่ยาดาจะอยู่ที่ซิดนีย์2วันค่ะ ก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้เพื่อที่จะมาเจอน้องๆที่มาจากที่ซิดนีย์ คือเราทางอีเดนมีออฟฟิศอยู่ที่ซิดนีย์ที่บริสเบนแล้วก็ที่ทัสมาเนีย เพราะฉะนั้นน้องๆที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ก็ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อเราได้ตลอดเวลานะคะ ก็มีเบอร์โทรของพี่ๆอยู่ แต่น้องๆหลายๆคนแบบ แล้วจะติดต่อพี่ตอนไหนก็คือสามารถโทรหาได้ที่เบอร์โทรของพี่ๆที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะจ๊ะ เอาล่ะ อีก2นาทีรถไฟจะมา แค่อยากจะรู้ว่ารถไฟจะตรงเวลาไหมวันนี้ <laughs> และเดี๋ยวจะต้องเลิกไลฟ์แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูว่าพอลงไปจากที่ในเมืองแล้วเป็นยังไงบ้าง อย่างที่น้องๆเห็นนะคะ ก็คือเดินตามรถไฟมาเลย แล้วก็ ลงมาแพลตฟอร์มหนึ่งถ้าจะเข้าเมือง แล้วก็รออยู่ตรงนี้ นะคะ ง่ายๆสะดวก แล้วก็ถ้าใครจะซื้อ Opal Card 35 ดอลนะคะ ก็คือเป็นบัตรเติมเงินนะคะ ก็เราก็จะใช้ได้เต็มมูลค่า 35 ดอลเหมือนกัน เอาละ มาดูใจรถไฟกันว่าอีก1 นาทีจะมาไหม ชืดชืดชืด1 นาทีนะคะ มันบอกว่า ก็คือ รถไฟจะจอด อันนี้เป็นสำหรับเข้าเมืองก็จะจอดตามที่เขาบอกเลยค่ะ ได้ยินเสียงแล้ว เห็นไหมมันบอกว่า1 นาที คิดถึงประเทศไทยไหมคะ <laughs> ที่นี่ออสเตรเลียนะคะ ทุกอย่างตรงเวลานะคะ อย่างหนึ่งที่อยากบอกน้องๆนะคะ ถ้าใครจะมาที่ออสเตรเลีย ทุกอย่างตรงเวลามากเลย ต้องปรับเปลี่ยนนิสัยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาเรานัดใครนะคะ เราหาข้ออ้างไม่ได้ว่ารถไฟเลทรถบัสไม่มา <laughs> มาทำงานไม่ทันนะคะ เกิดขึ้นได้เหมือนกันบางครั้งในช่วงเช้าๆ แต่ปกติแล้วไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้ก็คือรถไฟเข้าเมืองนะ
This station is International Airport.
Folks, how you going today? Transport officer checking cards, please.
Hi everybody, just checking tickets, please.
All right, better bump that back for you.
Thank you. Oh, thank you so much.
No worries.
I use my credit card. Is this okay?
That's okay. Have a seat, ma'am. I'll be with you in just
Thank you.
How are you today?
ก็จะมีคนมาเช็คตั๋วด้วยนะ
How are you? I'm not really wrong. Thank you very much. All right.
G'day.
Thanks for that. Thank you. Thank you. All right. Credit card, that's not a problem.
I use my card. Just coming in, need to buy the Opal card.
Beautiful.
<laughs>
No, just keep using that.
Oh, for the bus as well?
It's exactly the same price.
And ferry?
Yes.
Stop,
Oh,
So long as you keep using the same
Domestic Airport.
so I don't have to buy Opal card.
card all the time, you don't have to buy another one. All right.
Oh, good. That's good. Thank you so much.
All good.
ดีมากเลยค่ะ มาเจอเขาตรวจบัตรพอดี แล้วเขาก็เลยบอกว่า ถ้าเราไม่มี Opal card เราไม่ต้องซื้อก็ได้นะ ใช้บัตรเครดิตได้ตลอดเลย เอาล่ะ ลาไปก่อนวันนี้ แล้วเดี๋ยวมาคุยกันเราอยู่บนรถไฟ บ๊ายบายค่ะ